ในส่วนของ อาคารที่ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทไม่เกิน สามร้อย ตารางเมตรนะครับ ที่ผมมองก็คือเขามีความ น่าสนใจในการประยุกต์นำ ทางทางลาดที่เป็นว่าแรมป์นะครับ ซึ่งสำหรับคนผู้สูงอายุหรือผู้พิการเนี่ยซึ่งปกติแล้วมันจะเป็น เรื่องที่ยากที่จะนำมาออกแบบให้ให้สวยงาม แต่ว่าเขา มีความคิดสร้างสรรค์ที่นำมาใช้ให้กลายเป็นจุดเด่นของอาคารได้อย่างลงตัว เพราะว่าการที่เรามีแรมป์หรือทางเลื่อนรอบๆอาคารเนี่ยมันก็ตอบโจทย์กับบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยที่มากขึ้น มีผู้อยู่อาศัยที่มากขึ้นทั้งผู้สูงอายุแล้วก็เด็กแล้วก็ญาติพี่น้องที่เป็นครอบครัวใหญ่นะครับ ในขณะเดียวกันก็ตัวอาคารก็มีการเปิดแยกจากกันทำให้เกิดพื้นที่ที่สามารถที่จะปลูกต้นไม้หรือเกิดธรรมชาติตรงกลางอาคารได้ก็ทำให้เกิดการถ่ายเทอากาศที่ดีด้วยก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจ ในแง่ของพลังงานผมก็มองว่านอกเหนือจากเรื่องวัสดุต่างๆที่ที่เขาระบุมาในแบบก็ทุกอย่างก็ครบถ้วนนะครับ แต่ว่าที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากคือการที่เรามีคอร์ดตรงกลางพื้นที่ของการมี ทางลาดรอบอาคารเนี่ยทำให้เกิดพื้นที่ตรงกลางในเรื่องของการใช้แสงธรรมชาติในเรื่องของ ventilation ในเรื่องของของทิศทางลมต่างๆ มันก็ตอบโจทย์ คือตัวสถาปัตยกรรมกับแนวคิดมันไปด้วยกันในทิศทางเดียวกัน ก็เป็นแนวคิดที่ผมคิดว่า มันค่อนข้างฉลาดแล้วก็แล้วก็น่าสนใจ